มานะฮะเพิ่งกลับมา เดี๋ยวตรงนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ได้เรามาตั้งแคมป์นะ เราจะ fitting เพราะว่าที่นี่มันมีกล้องวงจรปิด ทุกคน มันมีกล้องวงจรปิดในห้อง แล้ว fitting ก็เลยเรากลัวว่าเดี๋ยวใครจะ record อะไรหรือเปล่าเราก็จะให้ไปเข้ากระโจมคนละนิด
เขาก็โจม
เข้ากระโจมคนละหน่อยทุกคนสั่งซื้อหมวกหน่อยสิ ขอแรงใจหมวกคนละใบหรือเสื้อคนละตัวพี่ส้มโอสั่งไปเลย100 ตัวนะ มาครบกันยังเนี่ย ไม่เป็นไร ทุกคนไม่ซื้อของเลยอะเศร้าใจมาก ทุกคนซื้อของกันดิแล้วจะได้มีกำลังใจ ทุกคนซื้อก่อนเร็วใครซื้อตอนนี้ขอให้เฮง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 ถ้าไม่ซื้อต้องปิดแล้วนะ ถ้าไม่ซื้อต้องปิดแล้วนะเศร้าใจมาก ถ้าไม่ซื้อต้องปิดแล้ว ถ้าขายของได้ชีวิตก็จะราบรื่น เร็วมีสิน้ค้าตามนี้โอ้ยโอ้ยมันเดี๋ยว
โอ ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนถามถึงอ่ะดู มามีคนถามถึง
แล้วนางงามคนหนึ่งก็ตกใจ
พนักงานอ่ะเนี่ยชุดไม่โป๊ต้องเป็นแบบนี้เมื่อกี้เนี่ยชุดโป๊แต่เวลาเดินอ่ะ ไม่มี ชุด นางไม่ใจหรอกนางบอกไปก่อนใครอยากโป๊ไปก่อน <laughs>
เราคนนี้ใส่มงตลอดเวลา
ใครเปิดเกมให้หน่อยสิ หรือให้คุณณวัฒน์เปิดเลยมันก็เวอร์ไป ทุกคนกดตะกร้าก่อนสิ
รอครูขึ้นมาดีกว่าครับ
ขอใจ
พี่ต้องเขาตามครูให้หน่อย
ไม่อย่านานดิ ทุกคนกดตะกร้าก่อนนะให้กำลังใจ ทุกคนกดตะกร้าก่อนเอาดีๆเอาดีๆ ถ้าเอามือถือไปให้อุ้มแล้วทุกคนต้องกดตะกร้านะโอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมทุกคนโอเคไหม ทุกคนจะต้องซื้อของนะตกลงไหมพิมพ์คำว่าตกลงก่อน ถ้าผมส่งมือถือไปให้อุ้มแล้วทุกคนต้องตกลงนะ กดแล้วสั่งไปชำระไปทางหรือชำระเลยนะ โอเคไหม โอเคเนาะ เสื้อหรือหมวกก็ได้ ไม่โกหกกันนะโอเคไหม ต้องไม่โกหกกันนะถ้าใครโกหกกันนี่คือโกรธนะ โอเคไหมครบแล้วเนาะ
ครับแต่เขาเช็คชื่อ
อ๋อไม่เป็นไร อ่ะคนอยากคุยด้วย หมวกกับเสื้อ หมวกกับเสื้อสั่งแล้วอยู่ในนั้น
หมวกกับเสื้อค่ะ ปักแล้วกดตะกร้าให้หน่อยเร็วๆ กดตะกร้าให้หน่อยครับ มาแล้ว
Are you tired?
บอสให้ถือโทรศัพท์แล้วนะทุกคนช่วยกันกดตะกร้าหน่อยเดี๋ยวดูซิกี่ออเดอร์แล้ว ตอนนี้46อุ้มขอ40ได้ไหมคะ ช่วยซื้อหน่อยได้ไหม เร็ว เดี๋ยวบอสไม่รักนะ เดี๋ยวบอสไม่รักไทยแลนด์นะ ช่วยกันกดหน่อยค่ะ เสื้อกับหมวกนะ
It's okay.
สอนเพื่อนขายหน่อยไม่เอา เดี๋ยวขอขายก่อนตอนนี้ มีนามา ช่วยซื้อหน่อยได้ไหม ช่วยซื้อหน่อยได้
Okay, this is the third day, right?
ไหมคะ ตอนนี้เดี๋ยว
I think you're not tired yet
พวกเราทุก คนกำลังรอบอสนะคะ เพราะเดี๋ยว มันคือการ
because still long, long
เรียกมาประชุมมา meeting กัน
Okay,
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะ แต่ว่า รองเท้ากัดเฉยๆ
we're gonna move to other city day after tomorrow.
สวย มากขอบคุณค่ะ กดตะกร้ากันเร็ว ซื้อเร็วซื้อ เร็วซื้อเร็ว
I hope you looking care yourself for your health. The most important, we got one at the hospital already.
ชาลอต
<laughs>
กดให้หน่อย
Okay,
กดให้หน่อย
and someone getting pain,
เฮ้ย มาออ
leg pain,
เดอร์เดียวเองนะคราวหลังบอสโกหกบอสบอสไม่รักเรา
stomach pain. Okay, for the food,
เปลี่ยนฟิลเตอร์
if you
อันนี้บอสใส่ฟิลเตอร์อยู่
don't like to take a spicy food or anything, let us know.
กี่ออเดอร์ นี่ ขึ้นมาออเดอร์เดียวเองอุ้มเห็นอยู่ ตอน แรกบอสขายไว้
Okay, I understand because we are different continental,
ได้ 46ออเดอร์นะคะ ทุก คนกดเร็ว
so the food is different kind
กดให้ควีนอมหน่อย
ingredient, I understand.
วันนี้บอสน่ารักกับควีนอ
Okay,
มมากนะ
if you want anything
ช่วยกันกดหน่อย
special, let our staff know.
เร็ว บอสน่ารักกับควีนอมมากๆ
Yeah,
จนเพื่อนๆจะไม่เล่นด้วย
better than
แล้ว
getting sick. Miss Grand International
ป๊าป๊า น่ารักกับ
is very easy to do.
ลูกสาวมาก มีเพื่อนเพื่อนจะไม่
I will give you some tips.
รักแล้วนะ
Okay, most beautiful girl must not win. I don't know why. <laughs> Because of I need the one who comfortable,
กดแล้วลูกรักขอบคุณค่ะคุณแม่
relax,
ได้ไหมคนละออเดอร์คนละออเดอร์
enjoy, happiness,
ซื้อแล้วจ่ายตังค์ แล้วเย้กดเลย
and a lot of
เองช่วยค้าขายหน่อย
challenge if you have. Okay, so that's why we looking for
ตรงบีฟจบ That's it ตรง บีฟเท่ากับจบ
the one who can entertain people, to make the people more happiness. When the people coming to talk, to sit, or to communicate with all of you, they feel loving you,
ช่วยกดหน่อยให้ได้ครบ100
feel happiness with you.
ออเดอร์ได้ไหม
So that's why it's the most important.
ชา มาน้องชาช่วยพี่ขายหน่อย
So social network, one of the most important for Grand International, because of right now social network, every platform very important for new generation, because Grand International is new generation.